ไปใส่มือนี่ สวัสดีครับ ไปใส่มือนี่แป้ง
หาแมงจีนูน
พาไปหาแมงจีนูนฮะอยู่ใส่
อยู่ป่า
อยู่ป่า <laughs> ตอบง่ายขนาดเนาะ เอาเอาเอา
นี่ไง
มันจะคอย อืม
เอาไหม
ทิวเอาทิว
ทิวเอาตัวนี้
เฮ้ย
ทิวค่อยๆมาสิรุด นี่ทิวสินั่นมาสิรุดตัวนี้ค่อยลูก
มิ
นี่
เอาไหน
ใส่อีก
มันลงง่ายอยู่บะ
เฮ้ยมันบิน
ใส่
มันบินน่ะนี่
มันเป็นอันนั้นน้อยๆนี่มันบินไข่เต็มท้องเลยนี่นะ
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะพ่อแม่ นี่อร่อยมากวันนี้ โอ้โหมันมัน
เอาเชียร์เนี่ย งัดเลยบ่
นี่ อุ้ย
แม่เหลือง
เดินดีกว่าเนอะสิเนาะ นี่บินไปหมดแล้วเนี่ย เอาเลย หนึ่งสองสาม ไหน เอาเลย
ที่ลงเลยเลยนี่
ได้นะ เอา เอา เอาใส่ ไหนดูสิ มีทั้งตัวน้อยตัวใหญ่เนาะ
อืม
ตัวใหญ่ไข่ไข่
เรียบร้อย
นี่นี่อ้วนอ้วนอ้วน นี่นี่นี่ จับเลยเอาเลยนี่ เออ มาแล้วไหม ไข่เน้นๆค่อยๆค่อยๆนี่นี่อีกอ้วนอ้วน
โอ้ มาต่ำมาก
อ้วนนี่สองอัน
เดี๋ยวว่า
นี่นี่ก่อนค่อยๆ
ฟับ โอ้ยอันนี้ใหญ่ว่ะ
ไหน
อุ้ย
ดีซ้ำ
ยิงลงไป
นี่ค่ะ ตัวใหญ่มาก
โอ้ย
ไข่มันน้อง น่าอร่อย ใส่ นี่ ไปค่ะ
มันปิด
นี่
อยู่เป็นจุ่มเลย
เอ๋อไม่โดน
เอ้ยสุเบหาเอาไหมวะ
เอาเลย จุ่มนี่ปอด
เออบ่
เอาเลยเอาเลย
เอาไปนี่ฮะ
เออ ปลา
เอาตัวนี้ก่อนตัวใต้นี่ตัวใต้เที่ยวเที่ยว
โยโยโย่
ตกเบิด
บ่เอาบ่เอา
เออ นี่ปอด
พอเหลือตัวหนึ่งอยู่
อยู่ในกกกระโดนเนาะ กกโดนแล้ววันนี้
กกไอ แดงมากขี้แมงบัน
อุ้ย นี่ตามเฮา
อ๋อ
ไปทางอื่นล่ะ
หนึ่งอัน มาบ่มาจากไฟบ่
มันยัง
แล้วอะไรอยากโตกิน
สวยอยู่ เดี๋ยวต้องเอา
มันจะเหลี่ยม
โอ้
อยู่
เนี่ย
เที่ยวเที่ยวเที่ยว เยอะมาก
มันอยู่ต้นที่แมงวัน แห้งหลาย
มันมุด
นี่ เป็นใบ เห็นอยู่แล้ว
มีแหละ ดอกออกอีกนี้นั่นน่ะ
มันมุดเงา
ใช่ต้นเพียงวัน เพื่อนเลย
หมดแล้วยังเลย
ใช่เมื่อกี้
เดี๋ยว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 
นี่ไง
สีดำคือกันบ่
ใช่
แนวเดียวนี่นะ
ไม่ต้องบังเทิงเลย
อ้วน แม่นบ่นะ นี่จ้า นี่ค่ะได้หลายแล้ว
เห็นเห็น ไหน
เช็คตัว นี่ เดี๋ยวจากตัวนี้
เยอะอยู่ เอาไป
บินบิน อย่าอย่าสั่นอย่าสั่นฮ่าฮ่าฮ่า อันใหญ่นี่หนึ่งสองเดี๋ยวเมื่อกี้เพิ่ง
อุ้ย
เดี๋ยวมันนี่
ปั๊บ
เออไหน
เนี่ย ได้แล้ว
เบิ้ง
ต่อยได้
บ่ต้องต่อย
อ่ะ
ต่อยอย่างมันอยู่ซ้ำนี่
เอาไปเอาหมูเก่านี่
ฮะ
เอามายังหมูเก่า
แม่นแหละ
ให้น้ำเข้ามาช่วย
นี่นี่อ้วน
อ่ะ
หนึ่งอย่าไปเยอะเฮ้ย เอาเลยแล้วแล้วแล้วไม่เข้าตา
อุ้ยโดดลงพอดีเป๊ะ มับ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง นี่นี่นี่ นี่
ได้ปะ
นี่นี่ใบนี่เออนี่นี่ตัวนี้นี่นี่นี่ใบต่ำสุดเออ เอาขึ้นต่อไป ระวังตอนไป
อุ้ยมันบินมาเลย
ค่อยๆค่อยๆเร็วเร็ว เร็วเร็ว
แป๊บ
นี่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 
นายเกาะหัวนายตัวหนึ่ง
เอาเอา
เอาตกละ
นี่นี่นี่ เอามันตกแล้วตัวนี้
นี่
อ่ะ
เออ
นี่อีก
โอเค ลาลาลา
ปึ๊บ เอาไงล่ะ
อู้เป็น
เป็นร้อย
เออ
ไอ้แสดงยังเอาได้อะ
พอ มันกระฟู
ก็ยงก็แห้ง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 เฮ็ดอีก เอออุ้ยเป็นร้อย มาเก็บที่นี่มันจะตกลงไปนี่ไง นี่เสื้อนายนี่ลูก หน่อยก็แซ่บเนาะ อันใหญ่ก็อร่อย เอา
นั่นไง
อุ้ย
สามอัน
ไหน เอามานี่อ้วนอ้วน เป็นไร อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เอามา อร่อย ไปไป ยังไง จะรอดไปไหนล่ะมันอ้วน ไปไหนไม่ได้หรอก ตัวนี้ก่อน นี่ เอาใส่
ตัวใหญ่ไป
ฮะ
ตัวใหญ่ไป
นี่นี่
เออ
นี่นี่ นี่นี่ ตัวตบอันนี้ตบตัวนี้
อุ้ยมันถือเสย
เอาเอามา หนึ่งสอง พร้อมกัน
ห้องโต
อย่าซูนอย่าซูน อย่าซูนตัวนี้ อ้วนอ้วนอ้วนอีอ้วนลงมา โอ้ยมันปักหัวนายอะลุก เร็ว หนึ่งอันนะคะอ่ะอ้วน อ้วน สองค่ะ อ่ะอ้วน สามค่ะ อ้วน
ไม่ชอบนะ
สี่ค่ะ ห้าค่ะ หมดยัง ตัวส้นนะคะ อุ้ย ไหน
อันเด็ก
ไข่เต็มท้องเลย น่าอร่อยมาก โปรตีนนะคะเนี่ย
หายมา หายมาเป็น
อันอื่นนี่คือจะวางไว้ให้มันมี <laughs> บินมาให้เอาเนาะ
ใช่โก
นี่นี่นี่สอง สอง นี่จ้า เฮ้ย อีกใส่
เน็ตบินตามกล่องเลย
ฮะ หึ โอ้โอ้อ้วนอ้วนอ้วน อีลอกออกแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปเลาะ
มีลอกดอกแรก
ของปี พ่นได้ไรแล้ว
ได้ซ้ำๆกันเลยล่ะ
เพราะมันเลยลาย
ใส่เต็มท้องเลยนี่ขาวจั๊วะ
เดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่งตอนอยู่งาน ไปค่ะ หลายๆแหงโอ้คอยเลยเอาแต่ใหญ่ๆ
ไม่กินนุ่นน้อยถ้าเก็บกันหลายหลาย
เนาะ อันนี้แซ่บเดี๋ยวดำๆเลยนะทีมเนาะ
อืม
นี่คือของที่พ่อวัน
ไข่ไข่
ซื้อเหล้ามันบอก
พ่อเราบอกให้เอาไป
เอามาแบน
จะโต
หลายแล้วเป็นกิโล
เออเยอะเยอะ
เจ๊แต่ดังหลาย โอ้โหย
คั่ว กินบ่หมดก็ใส่ฟรีซไว้กินหลาย
หลายๆวันหลายๆครั้งนะคะสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตไปกันนะจ๊ะ
เดือน จ้า บ๊ายบายจ้า
ขอบคุณค่ะ